เฮ้ย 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 วันนี้วันหยุดวันนี้เป็นวันว่างไม่มีโปรแกรมจะทำอะไรสักอย่างเลยไปถามเพื่อนบ้านเขาอยู่ข้างๆเผื่อจะมีหนทางคลายเครียดให้เราวันนี้เราว่างจะทำอะไรดีเพื่อนวันนี้อยากผ่อนคลายไม่งั้นสติฟั่นเฟือนไม่อยากอยู่บ้านไม่อยากอยู่เรือนเพื่อนช่วยแนะนำให้หน่อยก็แล้วกันดูหนังไม่เล่าไปดูหนังกันไหมความคิดเข้าท่าแต่ว่าจะดูเรื่องอะไรถ้าไปถึงโรงหนังค่อยดูโปรแกรมก็ได้งั้นไปเราไปไปดูหนังกันพอไปถึงโรงหนังคนก็เยอะคนก็แยะทั้งลูกเด็กเล็กแดงทั้งอาม่าอาแปะทั้งคู่รักหนุ่มสาวเฮ้ยนั่นคนแคะเยอะแยะไปหมดมาซื้อตั๋วเข้าชม ซื้อตั๋วยืนรอต่อคิวกันเลยดีกว่าร้อยบาทต่อคนแลกกับความเฮฮาหนังตลกเราดูให้เกิดความหรรษาหวังในใจไว้ว่าฮาแน่เรื่องนี้ได้เวลาหนังจะฉายแล้วนี่เข้าไปนั่งดีกว่าพวกเรานั่งแถวบีฮาแน่ครับท่านเพราะหลายคนการันตีดีไม่ดีไม่กี่นาทีเดี๋ยวก็รู้หนังเริ่มฉายก็เริ่มฮาทันทีเรื่องนี้ใช้ได้ทำพวกเรา happy แต่ได้ไม่นานก็มีเสียงติดติดตีโทรศัพท์ใครนี่ไม่ปิดเครื่องได้ไงดูหนังกำลังเพลินเปลี่ยนเป็นความหมั่นไส้เขาไม่มีมารยาทไม่มีความเกรงใจเขายังคุยไม่หยุดแถมยังนั่งใกล้ๆนึกรำคาญในใจเขาด่าหน่อยก็แล้วกันจะเข้าโรงหนังปิดเครื่องได้ไหมครับจะมาโรงหนังปิดเครื่องได้ไหมล่ะอยู่ในโรงหนังจะคุยกันทำไมครับเพราะคนจะดูหนังน่ารำคาญจริงนะจะเข้าโรงหนังปิดเครื่องได้ไหมครับจะมาดูหนังปิดเครื่องได้ไหมล่ะอยู่ในโรงหนังจะคุยกันทำไมครับเพราะคนจะดูหนังน่ารำคาญจริงนะ เขาคุยเสร็จแล้วแล้วเขาก็วางสายวางได้ก็ดีแล้วจะได้ดูแบบสบายนึกว่าจบแล้วมันไม่จบง่ายๆคราวนี้ย้ายมาที่เจนั่งหน้าผมเลยโทรศัพท์เธอดังประมาณ เจ็ดแปด ครั้งไม่ยอมรับสักทีทำพวกเราแทบข้างเบื่อหน่ายจริงๆมันเบื่อจริงเบื่อจังดูหนังไม่รู้เรื่องเป็นเพราะเครื่องสื่อสารจะเข้าโรงหนังปิดเครื่องได้ไหมเจ๊จะมาโรงหนังปิดเครื่องได้ไหมเพ่อยู่ในโรงหนังจะคุยกันทำไมเล่าเพราะคนจะดูหนังน่ารำคาญจริงนะจะเข้าโรงหนังปิดเครื่องได้ไหมเจ๊จะมาดูหนังปิดเครื่องได้ไหมเพ่อยู่ในโรงหนังจะคุยกันทำไมเนี่ยเพราะคนมาดูหนังน่ารำคาญจริงนะเฮียรำคาญไม่เล่าถ้าว่าเป็นตัวคุณกิ้งก้างอยู่ได้ทำเอาเราหัวหมุนเขานั่งอยู่ข้างหน้าอย่าเอาบาทาไปกระตุ้นให้สะใจวัยรุ่นให้ปิดเครื่องซักทีเครื่องมือสื่อสารควรจะปิดทุกครั้งก่อนจะเข้ามาชมก่อนเข้ามาดูหนัง อยากตะโกนอยากตะโกนให้ดังๆผมจะมาดูหนังไม่ได้มาฟังโทรศัพท์จะเข้าโรงหนังปิดเครื่องได้ไหมนะจะมาโรงหนังปิดเครื่องได้ไหมป้าอยู่ในโรงหนังจะคุยกันทำไมวะก็คนจะดูหนังน่ารำคาญจริงว่ะจะเข้าโรงหนังปิดเครื่องได้ไหมอาจะมาโรงหนังปิดเครื่องได้ไหมป๋าอยู่ในโรงหนังจะคุยกันทำไมวะก็คนจะดูหนังน่ารำคาญจริงว่ะ